แบบว่าทุกเรื่องอะไรก็ต้องเป็นคุณบอยแมนดอลอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอยอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวบอยก็อยู่โน่นค่ะ
บอยเรารักกันนะ
อ่ะเรารู้กันเนาะ
อ่ะก็ก่อนอื่นนะคะขอถามผู้กำกับก่อนนะคะว่า ที่มาของเรื่องเนี้ยเป็นมายังไงมาจากชีวิตจริงของผู้กำกับหรือเปล่าผู้กำกับเป็นเป็นทอมมาก่อนหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับ
เป็นมายังไงเรื่องนี้
จริงๆจริงๆเรื่องนี้เขียนตั้งแต่ตอนผมเรียนบทหนังเรื่องนี้ผมเขียนตั้งแต่ตอนผมเรียนปีสองครับแล้วก็ตอนนั้นตอนนั้นผมก็ทำ จี เอ็ม พี ซี เป็นแบบเกม Movie Production แล้วก็คิดไปคิดมามีเพื่อนทอมเข้ามาบ้านบอกว่าเฮ้ยเราน่าจะเขียนอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ หญิงรักหญิงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเขียนไว้แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีแล้วก็พอพอมีโอกาสก็เอามาทำครับผม
ถือว่าเก๋เลยทีเดียวนะคะมีเพื่อนเป็นทอมแล้วเพื่อนเป็นทอมเหมือนในเรื่องเลยหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ คนตอบไม่รู้ส่วนมากก็คือว่าใช่
แล้วเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องยังไงคะเป็นเรื่องแบบเรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยช่วยบอก คุณผู้ชมหน่อย
มันเป็นเรื่องของอ่าทอมคนหนึ่งที่เซ็กป่วยครับ แล้วก็พอดีว่ามันเป็นช่วงที่แฟนกำลังมีความต้องการกำลังสูงค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยฮะก็เลยไม่ลงรอยกันบนเรื่องบนเตียงแล้วก็ทะเลาะกันเลิกลากันไปแล้วก็ ทอมเนี่ยเขาก็แบบเอ่อ เหมือนกับว่าจะไปง้อแฟนก็เลยต้องไปฝึกกลยุทธ์วิธีการใช้นิ้ว
จากใครคะจากใครคะ
จากจากเนี่ยสองคน
จากฉัน
เนี่ยสองคนเนี่ย
จากดูใช่ไหม
เขาไม่ระบุด้วยนะว่าเราเป็นคน
ก็ดูทองสิครับเหมือนกันนะคะ
อ่า
ต่อค่ะ
แล้วระหว่างที่ฝึกฝึกนิ้วอยู่เนี่ยดันแบบว่านิ้วหักอีกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เลยเป็นปัญหามากเขาจะง้อแฟนได้สำเร็จหรือเปล่า
อ่าแล้วก็ต้องติดตามต่อไปเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะให้นักแสดงแต่ละคนนะคะแนะนำตัวเองนะคะแล้วก็รับบทเป็นอะไรบ้างค่ะเริ่มต้นที่แอนเลยค่ะ
สวัสดีครับนวพัฒน์เจ้าช้อยชื่อเล่นชื่อแอนนะครับรับบทเป็นเชงค่ะ
สวัสดีค่ะเอมมี่นะคะสุนันทาเดวารับบทเป็นมิแฟนเชงค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพัพิชาเตอบีดานะคะชื่อเล่นชื่อคิมหันค่ะรับบทเป็นแตนค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่อ If นะคะธนาพรพิรัตน์รัตน์ค่ะรับบทเป็นแนนค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวกมลชนกชูเมืองค่ะชื่อเล่นชื่อบิวตี้ค่ะรับบทเป็นหน่อยค่ะ
ผู้ชายคนเดียวในเรื่องค่ะ
ชื่อ ขอไมค์ด้วยค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับพิธีกรครับ
ค่ะ ถ้าสวัสดีฉัน
สวัสดีฉันค่ะ
อย่า
ฉันค่ะ
หันมาทาง
สวัสดีผู้ชมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับชื่อณชัยธนะกิจการจนาพันธ์ครับในเรื่องก็รับบทชื่อณเหมือนกันครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาถาม น้องแอนกับน้องเดวาดีกว่าว่าไอ้นิวเนี่ยมันมีปัญหาอะไรนักหนานะทำไมมันวุ่นถึงขนาดนี้ ไหนลองตอบหน่อยสิ
เอออันนี้ต้อง ถามนางเอกในเรื่องนะคะว่าอะไรกับนิ้วหนาค่ะ
จริงจริงจริงๆนิวไม่ได้มีปัญหาแต่นางเอกอะมีปัญหากับนิว
นางเอกมีปัญหากับนิ้ว
เออ ค่ะ
ก็ในเรื่องทำยังไงในเรื่องทำยังไงตัดนิ้วออก
ก็ ไม่
ไม่ใช่
ต้องถามพระเอกว่าในเรื่องทำยังไง
อ้าว
อ้าวก็นิวมีปัญหาทำยังไงไปทำไงหนูไม่รู้
นิ้วมีปัญหา ก็
ใช้ใช้
ก็มีครับในเรื่องคือพระเอกเขาแบบ
ใช้ลิ้นแทน
ห่วยๆในเรื่องเซ็กส์ครับแต่เขาเน้นในเรื่องความรักให้ความรักกับนางเอกมากกว่า
อ่า อ่ะแล้วถ้าสมมติเรื่องราวที่เกิดในหนังเนี่ยเกิดขึ้นกับน้องแอนแล้วก็เดวาจริงๆอ่ะ จะมีวิธีการแก้ปัญหายังไง
อืมอันนี้ก็ต้องถามมุนินกับมุตามครับ
อ้าวถามเราทำไมล่ะ
ต้องปรึกษาต้องปรึกษา
อ่ะถ้าสมมติเราไม่อยู่ให้ปรึกษาล่ะ
ก็ search Google ดู
search Google นะใช้เทคโนโลยีนั่นเองค่ะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรา ถามคนอื่นดีกว่า ถามคิมหันแล้วกันเป็นยังไงบทที่ได้รับ
ค่ะก็ ในในบทเล่นคู่กับพี่แป้งนะคะพี่แป้งพจนีเดี๋ยววันนี้ไม่ได้มา ก็ เป็นบี้ที่แบบห้าวๆหน่อยแล้วก็แบบพูด ห้าวไม่ห้าวแล้วคือก็แบบเป็นเป็นคู่ที่ต่างจากคู่นี้หน่อยเพราะว่าคู่เราจะ พูดกันแบบแรงๆหน่อยค่ะก็ทะเลาะกันเรื่องเรื่อง เรื่องว่าทอมอะ มีเขาเรียกว่าอะไรดี ความต้องการทางเพศสูงเกินไป
อ่า
อ่ะ สุภาพเนาะ
เอาค่ะ
ค่ะแล้วแล้วเรื่องของคู่คิมก็มีมีปัญหากับนะด้วย
เป็นรักสามเศร้างี้ใช่ไหมคะ
มี รักสามเศร้า ใช่
งั้นต้องถามนะด้วยดีกว่าว่า ในเรื่องเนี่ยมีปัญหารักสามเศร้าใช่ไหมคะไหนเป็นเป็นยังไงคะต้องเล่านิดนึง
ก็คือในในเรื่องเนี่ยผมจะเป็นผู้ชายที่ผิดหวังในความรักนะครับ
ค่ะ
ผิดหวังเพราะว่าผู้หญิงที่เราคบด้วยเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้หญิงไม่ไม่ใช่แบบพิธีกรนะครับ
อ่ะ
เป็นดิฉันเองจริงแล้วก็แก้ไปกันแล้วค่ะ
พอดี ผิดหวังเพราะเป็นทอมก็อาจจะดูแปลกๆนิดหน่อยนะความรักผู้ชายกับทอม ก็แปลกจริงๆอ่ะก็
แล้วมีเคยคิดว่าอยากหันมาลองรักกระเทยบ้างไหมคะ
เขาก็คิดอยู่
ไม่นะครับหลังไมค์
หลังไมค์หลังไมค์โอเคค่ะบอกแล้วนะมา
หลังไมค์คุยกัน ครับก็เรื่องราวของผมกับความรักของผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์นะครับ
อ่าค่ะ และคนต่อไป ในเรื่องใน teaser เนี่ยมีอยู่คำคำหนึ่งค่ะคุณนุตา
คำว่าอะไรคะ
อะไรเอ่ยรู้อะไรนะนิ้วเลยนะ
นิ้วเย็นเย็น
จะสู้เอ็นอุ่นๆนี่มันคำของใครคะนายกมือสิใครพูดคำนี้
ของแมนนี่ค่ะ
อ้าวคน
อ่ะ
อ่าไหนลองอธิบายสิว่าตัวจริงเนี่ยเอ็นหรือนิ้ว
ตัวจริงอะคะไม่ทราบเหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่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 เคยสัมผัสเลย
อ๋อ
ไม่เคยสัมผัสแล้วอนาคตล่ะคะเอ็นหรือนิ้ว
อนา
เราก็ไปบี้เขาเราจะเอ็นหรือนิ้วช่างเขา
คงตอบไม่ได้ค่ะเพราะทุกวันนี้อยู่กับปัจจุบันมากกว่า
อ่า
อ่า แล้วปัจจุบัน
เอ็นหรือนิ้ว
ปัจจุบันนี้ยังไม่มีค่ะตอนนี้ยังโสดอยู่
อ่ะยังโสด <laughs> ยังโสดแล้วตกลงชอบ
ค่ะ
ไม่ไม่เล่นละ
อะไรล่ะ
อ่ะ แล้วในหนังในหนังยังมีอีกประโยคนึง
ประโยคอะไรเอ่ย
ประโยคที่ว่า มึงจะเอาอะไรมากวะ กับแค่ครั้งเดียวกับยังไงนะ
แต่อีกแค่หนึ่งชั่วโมงแค่นั้นน่ะ
ในบนเตียงอ่ะ
อ่าใครพูดคะใครพูดคำนี้โอ้
เออ อ่ะ
ไหนบอกสิคะว่ายังไงไหนยังไงอ่า
ตี้ค่ะตี้พูด ค่ะ
ในหนังเป็นยังไง
ก็คือจริงๆเนี่ยตัวหน่อยเป็นเพื่อนกับหมีนะคะมีอะไรหมีก็จะมาปรึกษาหน่อยตลอดแล้วก็ก็บอกเพื่อนไปว่ามีประโยคนึงว่ามึงจะเอาอะไรกับแค่หนึ่งชั่วโมงบนเตียงนักหนาวะก็คือเปรยๆเพื่อนไปแบบ อารมณ์เสียและอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อ่าแล้วตัวจริงนี่กี่ชั่วโมงคะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะปกติเกินหนึ่งชั่วโมงตลอด
แซ่บนะคะแล้วผู้กำกับล่ะคะกี่ชั่วโมง
ของผมนี่เกินสิบห้านาทีก็เก่งแล้วครับ
ค่ะของดิฉันก็สองนาทีค่ะ
อะไรสองนาที
อะไรอาบน้ำ
อ๋อ อาบน้ำสองนาทีเหรอโสโครกมากนะคะ
นี่ เหมือนคุณเลยเป็นฝาแฝดกันนะคะ
เอาเหรอ
แล้วอาบด้วยกันนะคะ เอาละค่ะแต่ละคำถามเนี่ยแซ่บมากทุกคนที่ตอบเลยแบบแซ่บโดนใจฉันมากเลยแบบว่าตรงประเด็นมากเลย แล้วก็ต่อไปนี้นะคะแบบว่าเชิญดีกว่าเชิญผู้มีเกียรตินิดหนึ่งเป็นทางการนิดหนึ่งเนาะแล้วแบบไร้สาระมานานละ โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณกันธิกาชัยยศบุรณะประธานกรรมการบริหารบริษัทซีแคทการ์เมนต์จำกัดผู้สนับสนุนหลักภาพยนตร์วุ่นรักพักนิ้วค่ะ ขอเชิญค่ะ
ทุกครั้งที่ฉันเริ่มปวดใจ ทำไมความรักหายไป
คะ
ขอเชิญน้องเจมส์ผู้มอบดอกไม้ให้ผู้กำกับค่ะ
กี่ ทีต้องเจ็บแค่นี้หรือทนไปนานแสนนาน
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะผู้สนับสนุนหลักของเราจิตใจดีมากมากเลย
ท รมานไม่เหลือความหวังอะไรต่อไป ที่ใด มีรักที่นั่น
ค่ะ
ก็มีแต่ความทุกข์ทน
อะไรคะ และท่านต่อไปนะคะคุณไกรสอนห้องกุหลาบผู้จัดการสาขาเอสพนาดรัชดาค่ะขอเชิญค่ะ
เปลี่ยนแปลงคนใดหัวใจ ฉัน เติมเต็มชีวิตที่มีพังก็คิดไปเอง